ขอนอบน้อมบูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ถวายความเคารพและขอโอกาส พระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์วัฒนชัย พระอาจารย์และเพื่อนสาธรรมิก เจริญพรแม่ชีและญาติธรรม วันนี้เป็นวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกชีวิตที่เกิดมานี้ เพื่อให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ ในทางธรรมะ สิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือพระนิพพาน พระนิพพานเป็นบรมธรรม เป็นธรรมอันยิ่ง ไม่มีธรรมอื่นใดยิ่งกว่า เป็นธรรมที่พ้นเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมที่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง การที่จะให้ได้รับพระนิพพานนี้ ไม่มีทางอื่นใด นอกจากปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นั่นคือปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งมรรคองค์แปดนั้นคือปฏิบัติในเรื่องศีล เรื่องศีลนี้มีเรื่องทานอยู่ด้วย ปฏิบัติเรื่องสมาธิและเรื่องปัญญา การที่จะหลุดพ้นทุกข์ทั้งปวงหรือพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ก็ด้วยปัญญา เช้านี้หลวงพ่อจะพูดเรื่องไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวของเรา เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาในเรื่องของทางปัญญา เพราะความทุกข์ทั้งปวงนี้ที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามาจากความโลภความโกรธหรือความหลงก็ตาม ที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะเนื่องจากว่าจิตเนี่ยไม่รู้ตามความเป็นจริง คือเรียกว่าจิตมีอวิชชา คือไม่รู้อริยสัจสี่นั่นเอง ทีนี้ถ้าเมื่อมาปฏิบัติธรรมกันแล้ว จิตมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่า ไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวของเราแล้ว ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็ทำอะไรให้เกิดขึ้นกับจิตนี้ไม่ได้ เนี่ย ทีนี้ ในเรื่องที่ พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ว่าไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวของเรานั้น คือ มีหลายเรื่องนะแต่ หลวงพ่อจะพูดเป็นบางเรื่อง เพราะถ้าพูดได้หมดทุกเรื่องมันไม่มีเวลาเพียงพอ นะ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องปฏิจจสมุปบาท นะ เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้คือเป็นเรื่องที่บอกให้รู้ว่า ทุกข์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและทุกข์ดับลง ได้อย่างไร นะ ซึ่งในเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ ก็บอกให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่า ไม่มีตัวเรา ทั้งสามกาลเลยนะ คือทั้งในอดีต ทั้งใน อนาคตและปัจจุบันเนี่ย ไม่เคยมีตัวเราเลย อันนี้ แล้วถ้าไม่มีตัวตัวเราแล้วมันมีอะไรอ่ะ นั่นก็คือตัวที่ว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ไปตามเหตุตามปัจจัยหรือว่าธรรมทั้งหลายเนี่ย มัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ตามเหตุตามปัจจัย แล้ว ใน ปฏิจจสมุปบาทนี้มีสิบสอง ขั้นตอนนะ คือเริ่มต้นจากอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ทีนี้หลวงพ่อจะตัดคำว่าปัจจัยปัจจัยไปนะเพราะมันเวลามันสั้น อวิชชาเกิดสังขาร เป็น สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิด สลายตนะสยาลตนะเป็นปัจจัย ให้เกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัย ให้เกิด อุปทาน อุปเออเกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิด อุป อุปทานอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปยาสะ เนี่ยทุกข์เกิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของการเกิดทุกข์เกิดมาอย่างนี้ทีนี้การที่จะดับทุกข์ ก็ ตรัสไว้ว่า อวิชชาดับ สังขารดับ สังขารดับ วิญญาณดับ วิญญาณดับ นามรูปดับ นามรูปดับ สลายตนะดับ สยะ สลายตนะ ดับ ผัสสะดับ ผัสสะดับ เวทนาดับ เวท เวทนาดับ ตัณหาดับ ตัณหาดับ อุปทานดับ อุปทานดับ ภพดับ ภพดับ ชาติดับ ชาติดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะ และกองทุกข์ทั้งหลายนี้ก็ดับด้วย อาการอย่างนี้ เนี่ย ทีนี้เมื่อ ในการปฏิบัติตามความเป็นจริงนั้น แล้วก็ต้องพิจารณาดูในทั้งสิบสองขั้นตอนนี้นะ ว่ามันมีตัวเรา หรือของเราหรือเปล่า อันนี้นะทีนี้ในการปฏิบัติจริงๆนะ ก็พิจารณาแล้วก็ดูลงไปว่าอย่างนั้นด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ก็จะเห็นว่าทุกขั้นตอนทั้งสิบสองขั้นตอนตรงนี้ ไม่มีตัวเราหรือไม่มีตัวของเราอยู่เลย อันนี้คือ อย่างนี้นั่นคือเรื่องปฏิจจสุบาทที่ก็เป็นบอกให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีตัวเราและไม่มีตัวของเรา ส่วนรายละเอียดปฏิบัติก็ ต้องอธิบายกันยาวซึ่งไม่มีเวลาเพียงพอ ทีนี้ ที่พระพุทธเจ้า ได้บอกไว้ว่าไม่มีตัวเราก็ในเรื่องของ ขันธ์ห้า ซึ่งในอันนี้ก็มีอยู่ในคำสอนเรื่อง ธรรมจักรกัปปวัตตสูตรและอัตตลักขณสูตร ซึ่ง ได้บอกไว้ว่าในขันธ์ห้านี้ก็ไม่มีตัวเราของเราเหมือนกัน แต่เมื่อไม่มีตัวเราและไม่มีตัวเรา หรือไม่มีตัวของเราแล้วมันมีอะไรอ่ะ มันก็มีแต่ขันธ์ห้าล้วนๆนะนะ คือมันสักแต่ว่า รูปสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ สัญญาสักแต่ว่าสังขารสักแต่ว่า วิญญาณ เนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้ แล้ว ก็ ในเรื่องขันธ์ห้านี้ก็พระเจ้าบอกว่าก็ ไม่มีตัวเรา ทั้งสามการเหมือนกันคือทั้งในอดีตทั้งอนาคตและปัจจุบัน นะ แล้วอันหนึ่ง ที่บอกให้เรารู้ว่า ไม่มีตัวเราไม่มีของเรานั่นคือในเรื่องธาตุปัจจเวกขณปาฐะ นั่นก็ บอกให้ รู้ว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เนืองนิด สิ่งเหล่านี้ก็คือ เครื่องนุ่งห่มผู้ใช้สอยเครื่อง นุ่งห่ม อาหารผู้บริโภคอาหาร ที่อยู่อาศัยผู้ใช้สอยอาศัย ยารักษาโรค ผู้บริโภค ยารักษาโรคนั้น แล้วก็บอกว่า เป็น ว่า ไม่ใช่สัตว์ อันยั่งยืน และก็ไม่ใช่ชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล จะบอกเลยว่าเป็นสุญโญคือว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน อันเนี้ย นั้น เมื่อ หลวงพ่อได้อ้างคำสั่งสอน มาอย่างนี้นั้นก็ให้มั่นใจ ว่าถ้าปัญญาเกิดรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวของเราแล้วเนี่ยพ้นทุกข์ได้จริงๆเลย ซึ่งก็มีอีกเยอะที่พระพุทธเจ้า สอนพระสาวก หลายรูป ก็ลงท้ายกันถ้าจะให้พ้นทุกข์กันแล้วบรรลุมรรคผลนิพพานกันแล้ว ก็ต้องรู้ว่า ไม่มีตัวตนไม่มีของตนนี่แหละ ทีนี้ จะพูดลงรายละเอียดเพื่อให้เห็นว่า ไม่มีตัวตนของตน คืออันนี้เอาหลักธรรม หลายอย่างเข้ามารวมๆกันนะนะแต่พูดอย่างเดียวหลักธรรมอย่างเดียวก็ก็ได้แต่ว่า เมื่อเวลาอันสั้นก็พูดรวมๆกันไปเลยก็ได้ เพื่อให้เห็นว่ามันไม่มี ตัวเราไม่มีตัวของเรา ที่เกิดมานี้ นะ ถ้า ชั้น ศีลธรรมหรือชั้น สมมุติสัจจะ คือเป็นความจริงเหมือนกันแต่ความจริงอัน สมมุติ อันนี้ ถ้ารู้เพียงแต่ชั้นสม สมมุติ อย่างนี้มันก็หลุดพ้นจากทุกข์ไม่ได้ต้องรู้ในชั้น ปรมัตถสัจจะคือความจริง ชั้นปรมัตถ์คือความจริงที่เมื่อรู้แล้วก็ทำให้ เห็นว่ามันไม่มีตัวเรามันไม่มีของเรา นั้นในที่เกิดมานี้ ไม่ใช่พ่อแม่เป็นผู้ให้เกิดมา และพ่อแม่ก็ไม่ใช่ปู่ย่าตายายเป็นผู้ให้เกิดมา ปู่ย่าตายายก็ไม่ใช่ทวดเป็นผู้ให้เกิดมา แล้วทวดทวดขึ้นไปก็ไม่ใช่ทวดทวดขึ้นไป เป็นผู้ให้เกิดมา และทีนี้ถ้าไปถึง มนุษย์คนแรกอะ อะไรเป็นผู้ให้เกิดมา อันเนี้ยถ้าพิจารณาตามคำสอนกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะ สิ่งที่ให้เกิด มาเนี่ย ก็คือธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งในเรื่องนี้ก็ มีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ พระพุทธเจ้าได้สอนว่า ธรรมชาติล้วนๆเท่านั้นแหละ ที่เป็นไป เป็นไปตามปัจจัยเป็นภาษาบาลีว่า สุทธธรรมาปวัตตันติ ยะถาปัจจยังปวัตตันติ เนี่ยคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นธรรมชาติล้วนๆเท่านั้นแหละที่เป็นไป ไม่พูดถึงเรื่องที่ว่ามีตัวเราหรือของเราเลยที่เป็นไป แล้วเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินี้พระพุทธเจ้าก็ยังได้บอกไว้ว่า เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นล้วนๆเป็นภาษาบาลีว่าสุทธธรรมังสมุปปนัง เนี่ยที่เกิดขึ้นนั่นนะ มันไม่มีเราเกิดขึ้นเลยตัวของเราเกิดขึ้นแต่ธรรมชาติทั้งนั้น และ เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินี้ก็ยังได้ สอนไว้ว่า สุทธ สังขารังสันตติ เป็นการสืบต่อของสังขารล้วนๆสังขารล้วนๆก็คือธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งบางที่ก็ แปลเป็นว่า สังขารล้วนเป็นการสืบต่อของ ธรรมชาติล้วนๆก็มี แต่บางที่ก็แปลว่าเป็นการสืบต่อของสังขารล้วนๆก็ได้ คือโดยตามความเป็นจริงแล้วนะสภาวธรรมมันมันเหมือนกันเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ภาษาพูดภาษาเขียนอาจจะแตกกันแตกต่างกัน ทีนี้เป็นเรื่องที่ว่า จะพูดกับบุคคลหรือสถานที่อย่างไรหรือท้องถิ่นใดซึ่งประเทศอินเดียสมัยนั้นมันกว้างขวางมาก เลยก็มีคำ พูดจากสวัสธรรมอันเดียวพูดเป็นหลายอย่าง เนี่ยนะนี่คำสอนอย่างนี้ นี่ทีนี้ ที่พูดอย่างนี้ที่ว่าชีวิตเนี่ยนะ ไม่ใช่พ่อแม่เป็นผู้ให้เกิดมา ไม่ใช่ว่าเป็นการ อกตัญญูหรือลบหลู่พระคุณของ พ่อแม่ หรือผู้มีพระคุณ เพราะการที่จิตที่จะ เกิดปัญญาอย่างนี้ได้นะจิตต้องมีทานเรื่องศีล เป็นอย่างดีเลย อย่างดีที่สุดด้วยก็แล้วกันไม่นั้นเราก็จะเกิดปัญญารู้เห็นอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้แล้ว ผู้ที่มารู้เห็นอย่างนี้นะ ก็จะปฏิบัติ ต่อ พ่อแม่หรือต่อผู้มีพระคุณทั้งหลายอย่างสูงสุดด้วย เป็นอย่างนั้น เพราะ ต้องรู้ในชั้นปรมัตถ์ด้วยแต่ชีวิตความเป็นจริงนะ ก็ถึงแม้จะบรรลุมรรคผลนิพพานไปแล้วก็ยังต้องใช้ทั้งสมมุติและทั้ง ปรมัตถ์สัจจะคือทั้งปรมัตถ์นั่นแหละ แต่ว่าไม่ยึดถือทั้งสองอย่าง การพูดก็พูดไปตามโวหารโลกเรียกตามภาษาโลกเพราะถ้าไม่พูดอย่างนั้นก็จะ ไม่รู้เรื่องกัน ทีนี้เอาละ มาพูดถึงเรื่องการทำงานของ ร่างกายและจิตใจอีกนะ ไม่ว่าการทำงานของ หัวใจสมองตับไตลำไส้เนื้อหนังเอ็นกระดูกปอด คือทุกๆอย่างของร่างกายการทำงาน เนี่ยของร่างกาย ก็ธรรมชาติก็ทำให้ทั้งนั้นแหละ ไม่มีเราหรือของเราเข้าไปทำเลย อันอันนี้นะอันนี้คือในการพิจารณาก็ให้ดูเห็นอย่างนี้ และการยืนการเดินอิริยาบถต่างๆนะการยืนการเดินการนอนการนั่งการยกมือสิบสองจังหวะหรือการเดินจงกรมเนี่ยนะ นั้นไม่ใช่เราทำนะ ธรรมชาติเขาเขาทำ นะ แล้วก็การทำงานของจิตใจอีก แต่จิตใจก็ก็ทำในเรื่องอะไรบ้าง ทำงานในเรื่อง ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ย ซึ่ง เราทุกคนก็ คงจะรู้กันแล้วนะว่า คือการการทำงานของขันธ์ห้าขันธ์ห้าคืออะไรบ้างก็ไม่ต้องพูดอีกว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย เมื่อพิจารณาทุก ขันธ์กันแล้วนี่นะ ก็มีธรรมชาติเท่านั้นที่เขาทำ ไม่มีตัวเราหรือตัวของเราเข้าไปทำที่ตรงไหนเลย ทีนี้ มาพิจารณาถึงเรื่อง ไอ้การที่มีชีวิตอยู่ได้นี้นะ ก็ อาศัย ธรรมชาติทั้งนั้นอีก ไม่มีอาศัยที่ว่า ตัวเราหรือตัวของเราที่ตรงไหนเลยคือเพราะมันมีแต่ธรรมชาติล้วนๆเช่น อาหารการกินอย่างนี้นะก็เป็นธรรมชาติ เช่นพวกพืชผัก ผลไม้ เรื่อง แล้วก็ นี้ เรื่องอาหารการกินก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็ อากาศ ลมผืนดินแสงสว่าง พวกพวกนี้ก็เป็นธรรมชาติทั้งนั้นไม่เป็นเราไม่เป็นของเราเลย ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มทุกอย่างนี้นะก็เป็นธรรมชาติทั้งนั้น ที่มาปรุงแต่งเปลี่ยนแปลง เป็น ที่อยู่อาศัย เป็นเครื่องนุ่งห่มที่ยารักษาโรคก็เป็นธรรมชาติทั้งนั้น ไม่มีส่วนตรงไหนเลยที่เป็นเราเป็นของเรา อันอันนี้นะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ก็ ก็เป็นไปตามคำสอนนะ นะ ในคำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือเรื่องธาตุตามธรรมชาติหรือเรื่องธรรมชาติล้วนๆหรือเรื่องขันธ์ห้า และอีกเรื่องหนึ่งในเรื่อง อายตนะ ภายในหกอายตนะภายนอกหก แล้วก็รวมถึง เรียกว่าวิญญาณ และก็ผัสสะและเวทนา ซึ่งเมื่อรวมกัน ทุกอย่างในเรื่องนี้เรียกว่าอายตนิกธรรมสามสิบประการ เนี่ย คือบางทีนี่ไม่ได้พูดเป็นขันธ์ห้าแต่พูดเป็นอายตนะ หรือบางทีก็พูดเป็นเรื่องของธาตุ อันเนี้ย ซึ่งสภาวธรรมจริงๆดังที่หลวงพ่อกล่าวไว้แล้วก็ อันเดียวกันนะแต่ว่า พูดเป็นคำพูด แตกต่างกัน อันนี้ก็ให้เห็นเป็น อายต อายตนิกยธรรม อายตนิกธรรมสามสิบประการก็เห็นว่าเป็นไตรลักษณ์เหมือนกัน เมื่อถ้าเห็นเป็นไตรลักษณ์แล้วก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีตัวเราไม่มีตัวของเรา ก็มีแต่ อายตนะเท่านั้น แต่เรื่องขันธ์ห้า ก็มีแต่เรื่องขันธ์ห้าทั้งนั้น แต่เรื่องธาตุก็มีแต่เรื่อง ธาตุทั้งนั้นเรื่องธาตุนี้ก็ พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ว่า บุรุษนี้ ประกอบไปด้วยธาตุหก คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ นะ ตามคำสอนตามตัวหนังสือก็ บอกว่าบุรุษ แต่ตามสวะธรรมตามความเป็นจริงแล้วรวมถึงสตรีด้วยนั่นเอง คือชีวิตของคนคนหนึ่งนั่นแหละ ประกอบไปด้วยธาตุหก ทีนี้เมื่อพิจารณาทุกธาตุแล้วนะ ก็ปรากฏว่ามันไม่มีตัวเราหรือตัวของเราอยู่ในธาตุเหล่านั้นเลยเนี่ย มีแต่สักแต่ว่าธาตุ ที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดนั่นแหละ นี่ก็ ในเรื่องเขาไม่มีตัวเราไม่มีตัวของเรา หรือถ้าขยายคำว่าตัวเราหรือไม่ใช่ตัวของเรา หรือไม่มีตัวเราไม่มีตัวของเราก็ อาจพูดว่าไม่เป็นตัวเราไม่เป็นตัวของเราหรือไม่ใช่ ตัวเราหรือไม่ใช่ตัวของเรา เนี่ย นั้น เมื่อ มาปฏิบัติธรรมกันแล้วอย่างนี้นะ ก็ คืออย่างน้อยนะ ของปัญญาคือหนึ่งเป็นการระดับที่ว่าเข้าใจ กันกันก่อน แล้วเมื่อปฏิบัติ ไปตามหลักปฏิบัติ เมื่อเกิดการเข้าใจแล้วต่อไป มันจะเป็นเรื่องรู้แจ้งเห็นจริงเลยทีนี้ ระดับเข้าใจนี่ก็อยู่ในระดับที่ ชั้นสมองกันละ ชั้นจิตด้วยแหละ เพราะทุกอย่างมาทำงานถ้าพูดมันแยกกันแต่จริงๆแล้วการทำงานมันร่วมกันทั้งหมดเลย คือเป็นทีมอะนะ เพราะมีแต่กายอย่างเดียวไม่มีจิต กายก็ทำงานไม่ได้กายก็ไม่เป็นกาย ถ้ามีจิตอย่างเดียวก็จิตก็ทำงานไม่ได้ เพราะ จิตก็ต้องอาศัยกายทำงาน แต่จริงๆไอ้กายจิตนี้หรือนามรูปนี้นี่นะ มันเป็นเรื่อง ตามความเป็นจริงแล้วก็เป็น เป็นสิ่งเดียวนะเขาเรียกนามรูป แต่เมื่อพูดแล้วมันเป็นแยกเป็นรูปเป็นนามอะไรอย่างนี้ แต่เวลาการทำงานจริงๆนะทุกอย่าง ทำงานร่วมกันมันเกี่ยวโยงถึงกันหมด มันเกี่ยวข้องกันกันหมด แต่ว่า เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นแล้วว่าส่วนไหนทำงาน มากหรือทำงานน้อย คือทำหน้าที่มากทำหน้าที่น้อยก็แล้วแต่เรื่อง ที่ปัจจัยที่เกิดขึ้นตรงนั้น เนี่ยนะการปฏิบัติบอกแล้วแรกคือระดับเข้าใจ พอตอน ปฏิบัติไปมากๆมากๆจากการเข้าใจนี้ก็เป็นการรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว จิตก็จะเกิดเขาเรียกว่าเบื่อหน่าย คือเบื่อหน่ายในทุกข์เบื่อหน่ายในการยึดถือว่าเป็นตัวตนของตนนะนะ เบื่อหน่ายในอวิชชา เบื่อหน่ายในกิเลสตัณหาอุปทานภพชาติทุกข์ สรุปแล้วก็เบื่อหน่ายในทุกข์อ่ะ ไอ้ตัวสำคัญถ้าผู้ชายก็เบื่อหน่ายในการยึดถือ เพราะรู้ว่าถ้าเมื่อยึดถือมันเป็นทุกข์ เนี่ย ก็เรียกว่า เห็นความ จริง ถ้าพูดสั้นๆว่าเห็นความจริงว่ามันไม่มีตัวเราของเราแล้วนี่นะ มันก็ เกิดการเบื่อหน่าย ก็เบื่อหน่ายความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ หรือความเห็นผิดนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเบื่อหน่ายมาก ก็เกิดความจางคลาย มากเท่านั้น เห็นความจริงมากเท่าไหร่เบื่อหน่ายมากเท่านั้นเบื่อหน่ายมากเท่าไหร่ ก็เกิดความจางคลาย ก็จางคลายในทุกข์จาก จางคลายในการยึดถือนั่นแหละหรือคลายทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์นะ ก็จางคลาย ทีนี้ถ้าคลายหมดถึงที่สุดนะ ในทางธรรมเรียกว่าถึงขั้น ดับกิเลสหมดดับอวิชชาหมดดับตัวตนกันหมดนี่นะ นั่นก็จะ บรรลุมรรคผลนิพพาน เรียกว่า ก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งทุกคนทุกชีวิตเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา และได้มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ ให้ มั่นใจ และศรัทธาในชีวิตเนี่ย ว่า ทำได้ แต่จะทำได้ เร็ว หรือได้ช้า หรือว่าได้ขั้นไหน ของการปฏิบัติก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างน้อยที่สุดนะ ให้ได้ชั้นโสดาบันกันก่อน นี้แล้วต่อไปก็จะ ปฏิบัติต่อไปอีกก็จะ เลื่อนชั้น ไปเป็น เรียกว่า สกิทาคามีแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกอนาคามี และถึงที่สุดก็ พระอรหันต์ และทีนี้ ไอ้ที่ว่าพ้นทุกข์พ้นทุกข์หรือว่า เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราทั้งนั้นเนี่ยนะหรือ ผู้รู้ตัวรู้ทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นธรรมชาติทั้งนั้นแหละ ไม่มีตัวเราของเราทั้งนั้นนะ ที่ หลุดพ้นพ้นทุกข์ทั้งปวงก็เป็นเรื่องของจิตทั้งนั้นแหละ เป็นเรื่องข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 องจิตที่มีปัญญา แล้วก็ ทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งนิพพานนะ ทุกอย่างนี้ก็อยู่ที่กายนี้จิตนี้อยู่แล้ว ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ก็ เหมือนกันก็อยู่ที่กายนี้จิตนี้ทั้งนั้นแหละ และการที่จะไป รู้เห็นสัมผัสนิพพานหรือถึงนิพพานก็จิตนั่นแหละ เมื่อปฏิบัติ ถึงมีปัญญาสูงสุดแล้ว ก็ไปรู้ไปเห็น พระนิพพานหรือสัมผัสกับนิพพาน แต่จิตไม่ใช่นิพพานนะ แต่ถ้าจิต ดับอวิชชาหมดแล้ว มีแต่ปัญวิชาหรือมีแต่ปัญญา ก็จิตจะ สัมผัสหรือลุถึงหรืออยู่กับนิพพานได้ อันนี้คือที่พูดอย่างนี้ เป็นหลักธรรมกว้างๆนะคือเพื่อ ปฏิบัติไม่ให้ไปออกนอกลู่นอกทาง แล้วการปฏิบัตินั้นนะ จึงมันมีการปฏิบัติทั้งปริยัติคือหลักปฏิบัติ แล้วก็ก็เรียกว่าปริยัติ แล้วก็ ปฏิบัติคือปฏิบัติตามปริยัติและผลเรียกว่าปฏิเวทก็จะได้ ผลออกมากันนั้นนะต้องให้ถูกต้องทั้งสามอย่าง ทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เห็นว่าการบรรยายก็สมควรแก่เวลา ก่อนยุติการบรรยาย หลวงพ่อก็อาราธนา คุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผลบุญผลกุศลผลธรรมะ ที่ได้ปฏิบัติกันมาแล้ว ขอได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งผล ให้ทุกท่าน บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกท่านเทอญ